ขอเจริญพร วันนี้ในฐานะที่เป็นนักศึกษาระดับดุษฎีบัณฑิตมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตสาขาจิตวิทยากลุ่มวิชาจิตวิทยาเพื่อพัฒนาศักยภาพมนุษย์และองค์การในวันนี้เป็นวันที่พวกเราทุกคนรอคอยอย่างมีความหวังหลังจากที่พวกเราทุกคนได้ตั้งใจกันศึกษาเล่าเรียนในระดับปริญญาเอกกันมาหลายปีจนกระทั่งสิ้นสุดระดับการศึกษาเบื้องต้นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกคนทุกท่านเพื่อนๆทุกคนในรุ่นของพวกเราหรือรุ่นพี่หรือรุ่นน้องที่จบพร้อมกับพวกเราในฐานะที่เป็นบุคคลคนหนึ่งที่พัฒนาตัวเองมาด้วยเรื่องการศึกษาตั้งแต่ระดับปริญญาตรีระดับปริญญาโทจนถึงระดับปริญญาเอกนั้นต้องบอกว่ามีความภาคภูมิใจสามารถอดทนอดกลั้นต่อขบวนการการผลิตนักศึกษาให้จบตามหลักสูตรของมหาวิทยาลัยได้ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลก็จะเป็นประสบการณ์ที่เราได้บันทึกไว้ร่วมกันในการทำความเพียรเรื่องความอดทนทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องขอบคุณท่านคณาจารย์ทุกคนทุกท่าน ท่านรองศาสตราจารย์ดรประสานมาลากุลณอยุธยาท่านศาสตราจารย์ดรผ่องพันธ์เกิดพิทักษ์เพื่อนฝูงในรุ่นไม่ว่าจะเป็นนายนา คุณเสือพี่ยุทธคุณแอมขอบคุณในการร่วมกันทำสิ่งดีๆร่วมกันมาทุกคนทุกท่าน ขอขอบคุณ
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคน จิตวิทยานะคะ รุ่น แปด รุ่น เก้า ความรู้สึกที่มีกับเพื่อนนะคะ แบบกว่าจะจบนี่มันไม่ธรรมดานะคะ สามขีดนี่ปาดน้ำตากันเยอะมากๆ แล้วก็มีเพื่อนเป็นพระเป็นคนน่ารักอะค่ะ ดีใจมากๆที่จบในวันนี้ โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ กว่าจะมาจบในความประทับใจที่เรียนเกษมบัณฑิตวันนี้ก็พบว่า เรามีทั้งมิตรภาพและก็มีความอดทนมากที่จะสำเร็จการศึกษาในปีนี้ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนพี่และก็คณาจารย์รักนะเกษมบัณฑิต
ขอบพระคุณท่านอาจารย์ทุกท่านนะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านที่ทำให้มายืนอยู่จุดนี้ แล้วก็มีวันนี้ที่ไปได้เป็นดรสมใจค่ะ หวังว่าพวกเราเนี่ยจะทำประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติบ้านเมืองต่อไปนะคะสำเร็จแล้วค่ะดีใจกับทุกคนด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ผมดรเสือนะครับ เพื่อนของพระมหาชุมพรนะครับหกปีที่เรียนด้วยกันทั้งน้ำตาและหยาดเหงื่อครับกว่าจะจบมาได้สาหัสสากรรจ์ครับหลวงพี่พระมหาชุมพรผมนี่ครับที่จบกันมาได้เพราะว่าอยู่ด้วยกันตั้งแต่สอบหัวข้อยันจบเล่มนะครับประทับใจที่สุดครับขอบคุณครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นจะจบได้ด้วยดีก็มีทั้งสามหลักด้วยกันก็คือทั้งเพื่อนนะครับเพื่อนก็ให้กำลังใจโดยเฉพาะคนที่อยู่เบื้องหลังด้านหลังโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ให้กำลังใจจนมาถึงทุกวันนี้สำเร็จความตามความประสงค์ครับขอบคุณครับ
รู้สึกว่าโชคดีที่ได้มาเรียนรุ่นนี้เป็นรุ่นที่เรามีมีพระนำนะฮะก็จะมีผู้นำทางจิตใจมีความมั่นคงแล้วเพื่อนร่วมเรียนก็มีความสนุกมีความแตกต่างกันเยอะทำให้การเล่าเรียนของเรามีความสนุกสนานแม้ว่ามันจะค่อนข้างยากลำบากแต่ว่าโอเคนะฮะเราก็ผ่านอุปสรรคต่างๆมาด้วยกันเป็นภาพประทับใจที่ว่าเราก็ได้มาถึงวันนี้ด้วยกันน่าภาคภูมิใจยิ่งเลยค่ะ
เราได้กลับมาเจอกันใน กลุ่มเพื่อนที่เราร่วมสู้ ร่วมเรียนร่วมพัฒนาตัวเองร่วมฝึกฝนตนเอง ผ่านการเรียนในระดับดุษฎีบัณฑิตที่มหาลัยเกษมบัณฑิตเพราะวันนี้เราได้สำเร็จเป็นไงบ้างจบแล้ว
ดีใจดีใจแทนหลวงพี่ด้วยดีใจดีใจแทนเพื่อนๆทุกคนที่ประสบความสำเร็จ
อ่า
หลังจากที่เหน็ดเหนื่อยมานาน ก็
กี่ปีที่เรียน
อย่าพูดแบบนั้นหลวงพี่ <laughs> มันแสลงใจ
เรา เราเป็นรุ่นเดียวกันหรือว่ารุ่นพี่รุ่นน้อง
มารุ่นน้องหนึ่งเทอม
ใช่ไหม
ใช่
แต่หลวงพี่กับนาเนี่ยก็คือเป็นรุ่นเดียวกัน แต่ไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องหลวงพี่ก็ก็ถือว่าเป็นหลักให้กับรุ่น หลายๆเรื่อง ไม่ว่าจะ
อย่าไปนับจำนวนปีที่เรียน นับว่าเออเราจบแล้วก็พอ
เออเพราะฉะนั้นก็ก็วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ร่วมกันต่อสู้มาโดยเฉพาะนานานี่ถือว่าเป็นเรื่องมีมีมีเรื่องหนึ่งที่เราที่เราแอบทำร่วมกัน
แอบทำ
แล้วเราก็
แอบเลยเหรอเราทำร่วมกันไม่ใช่แอบทำแอบไม่ได้นะหลวงพี่
แล้ว เราทำร่วมกันแล้วเราก็แล้วเราก็ปล่อยวางด้วยกัน
ใช่ประสบ
คืออะไรคะคืออะไรคะ
ประสบ
ประสบความสำเร็จด้วย
ประสบเร็จร่วมกัน
ใช่ก็คือเรื่องเรื่องการทำดุษฎีนิพนธ์ด้วยเพราะฉะนั้นก็เราเราเราถือว่าเราก้าวก้าวข้ามเรื่องทั้งเรื่อง
อ่าใช่ ดีและไม่ดี
ดีและไม่ดีมาร่วมกันเพราะฉะนั้นเราจะผูกพันกันโบราณท่านว่าศัตรูเก่งเพื่อนดี คู่บารมีความสำเร็จ เพราะฉะนั้นใครอยากประสบความสำเร็จหาคู่กัลยาณมิตรไว้ใกล้ตัวให้ได้และรักษาคู่กัลยาณมิตรของเราไว้ให้ดีขอบคุณมากมีอะไรจะพูดไหม
ก็วันหลัง
นะ
ก็นัดนัดนัด พบปะพูดคุยกันก็ได้
ได้ได้
ว่าหลวงพี่หาตัวยากเฮ้ย
ครับ เราเราเคยเรา
หา มีภารกิจเยอะ
เราเคยทำคลิปเรื่องร่วมกันเรื่องอะไรนะ
โควิดไง
โควิดการปรับตัว
ในในวัด
ในวัดในสถานในสถานการณ์ที่โควิดกำลังระบาด
ใช่ใช่ใช่
ตอนนั้น ว่าเราทำยังไงใช่ไหมเราก็ไม่ได้
ใช่ มันเป็นเป็นที่มาของการทำคลิปของหลวงพี่ ที่ออกทุกช่องเลย
เอ่อ ออกทุกช่องแล้วก็ถือว่าเป็นคลิปที่ดังมากเลย เพราะ <laughs> ดังในรุ่นดังมากเลยเราก็ว่าอ่า
ดูทุกคน
ดูกันทุกคน
ดูทุกช่องด้วย
<laughs> เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นก็วันนี้ก็เราก็ดีใจจริงๆในฐานะที่เราเป็นตัวแทนของรุ่นขอบคุณท่านรองศาสตราจารย์ดรประสานมาลากุลณอยุธยา ขอบคุณท่านอาจารย์ดรศาสตราจารย์ดรผ่องพันธ์เกิดพิทักษ์ หรือคณาจารย์หลายๆท่านที่อดทนกับพวกเรา แล้วก็ให้พวกเรามีวันนี้ประสบความสำเร็จวันนี้
อดทนกับหลวงพี่ดิอย่าเรียกพวกเรา
ด้วยกันเพราะฉะนั้นขอบคุณมากนะขอบคุณครับขอบคุณ
โอเค ค่ะโอเคครับ
ในฐานะที่วันนี้ถือว่าเป็นวันสุดพิเศษของพวกเราชาวจิตวิทยา สาขาจิตวิทยาเพื่อพัฒนาศักยภาพมนุษย์และองค์การ เป็นตัวแทนของสาขาอื่นๆด้วย มีโอกาสได้มานั่งคุยกันหลังจากที่พวกเรานี้ไม่ได้เจอกันนาน คุณนายนาดรมาน ซึ่งถือว่าเป็นเพื่อนที่เรียนด้วยกัน คุณสายม่านถือว่าเป็นรุ่นพี่ คุณปูถือว่าเป็นรุ่นพี่
แต่มาเรียนใหม่
พี่ มาเรียนใหม่พี่วรายุทธ
รุ่นเดียวกัน
ถือว่าเป็นเรียนรุ่นเดียวกัน แต่ก็ถือว่าเป็นคุ้นเคยกับมหาลัยเกษมบัณฑิตอยู่แล้ว
เสือเสือ
แล้วก็ท่านดรเสือ ซึ่งถือว่าเป็นตำรวจกองปราบ ร่วมต่อสู้กันมากับพวกเราทุกคนวันนี้เราเราก็ไม่มีอะไร ดีใจแล้วก็ภาคภูมิใจร่วมกัน ฝ่าฟันแล้วก็จบระดับการศึกษาในระดับดุษฎีบัณฑิต ซึ่งถือว่าสูงสุดของพวกเรานายนาเป็นยังไงบ้าง รับภาระเรื่องอะไร
รับภาระทุกเรื่องของเพื่อนนะคะ ทุกเรื่อง
เรื่องเรื่องอะไรบ้าง
วันนี้ภาระสุดท้ายคือจองรูป
เออ
จองรูปหลังจากหลังจากทุกท่านเรียนจบแล้วทุกท่านไม่สนใจเพื่อนแล้ว เพราะว่า
ซึ่งถือว่าซึ่งถือว่านายนาเป็นเป็นลมหายใจของเพื่อนหลายคน
เป็นลมหายใจของเพื่อนหลายคนไปจองรูปให้ท่านจองรูปให้เพื่อน แล้วก็ หน้าที่หลักก็คือซื้อขนมให้เพื่อนกินในห้องค่ะ
ครับ
อืม
แล้วก็ซื้อกาแฟ
อ่า
แค่นั้นอย่างอื่นทำไม่เป็นแล้วค่ะ
เดินทางด้วยรถไฟมาจากนครราชสีมาอำเภอบัวใหญ่ ซึ่งท่านดรสายม่านท่านเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคบัวใหญ่ ซึ่งต้องใช้ความอดทนสูงในการเดินทางและก็หาที่พักอยากให้อยากให้ท่านดรสายม่านพูดถึงหน่อย
ก็กว่าจะมีวันนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นความยากลำบาก เรียกว่า สิบห้า ปี สิบหก ปีก็ได้นะคะ เพราะว่า กว่าจะมาในแต่ละวันในแต่ละสัปดาห์ก็คือต่อรถ แล้วก็ใช้ระยะเวลาเดินทางเนี่ยอย่างน้อย หก ชั่วโมง คือออกจากโรงเรียน สี่โมงเย็นมาถึงกรุงเทพเที่ยงคืนนะคะ แล้วก็กว่าจะถึงที่พัก ช่วงนั้นพักที่มหาลัยนะคะ หอพักมหาลัยตรง ข้ามกับมอนะคะ ก็คือออกจากบัวใหญ่โดยขี่มอเตอร์ไซค์มาที่สถานีรถไฟ เสร็จแล้วนั่งรถไฟจากบัวใหญ่มานครราชสีมา
อืม
เสร็จแล้วต่อนั่งวินไปบขส.เก่าหรือใหม่ เสร็จแล้วนั่งรถทัวร์จากบขส.ใหม่มาลงสถานีหมอชิด เสร็จแล้วนั่งรถเมล์มาลงรถไฟฟ้าใต้ดินตรงหน้าสวนจตุจักร มาโผล่ตรงถนนเพชรบุรี บางครั้งก็เดินเดินนะคะจากสถานีเพชรบุรีมารอ ตรงข้ามกับ ป้ายรถเมล์ตรงหน้ามสวหรือบางครั้งขี้เกียจเดินมากดึกแล้วก็เลยนั่งแท็กซี่เข้ามอเข้าบ้านหอพักของมอ
สาธุ
ก็เป็นเวลา เที่ยงคืนกว่าจะถึง
สุดยอดเลย
เสร็จแล้วขากลับเลิกเรียนสี่โมงเย็นก็ อยู่หอพักมอก็ ออกจากหอสองทุ่ม
ครับ
ไปสถานีหมอชิดนั่งรถห้าหนึ่งเจ็ดนะคะแล้วก็กว่าจะขึ้นรถก็ประมาณตีหนึ่งเพื่อให้มาถึงโคราชตีห้า
เออ เออเออ อืมอืม
แล้วก็รอเวลาตีห้าห้าสิบห้าครึ่งไปขึ้นรถไฟนั่งวินไปขึ้นรถไฟเพื่อกลับบัวใหญ่แล้วไปทำงานต่อ
ครับ
ก็เป็นระยะเวลาอย่างนี้คือในช่วงเรียน
โอ้
coursework ก็เกือบสามปี
โอ้ครับ
ช่วงหลังๆก็ จนบางครั้ง จนเขาบอกว่าเธอจะทำงานหรือจะ
จะเรียน
จะเรียน
เอา
ก็ไม่ได้มาจนอาจารย์ชูศรี <laughs> ว่าช่วงนั้น
เอา
ก็
สาธุ
ต้องขอบพระคุณท่านพระอาจารย์มากเลยที่ได้มาเรียนใน รุ่นท่านนิดนึงในส่วนของวิชาจิตวิทยาสัมมนา แล้วก็ในส่วนของ เอ่อในช่วงที่ได้
ครับ
สอบจบก็ได้พระนำทางในการให้สอบจบ
ครับ
นะคะก็ต้องขอบพระคุณพระอาจารย์ด้วยค่ะ
ครับ
โอเคค่ะ
ครับครับต้องขอต้องขอบพระคุณถือว่าเป็นแรงบันดาลใจก็ต่อไปก็ให้ท่านดรปูซึ่งถือว่าเป็นพี่ใหญ่พี่ใหญ่แห่งรุ่น อ่าของของที่เราเรียนจบด้วยกันนะครับ ได้ได้พูดถึงกลุ่มเพื่อนๆแล้วก็ความรู้สึก
ชื่อปูเนาะ เป็นชื่อที่เรารู้จักกันเนาะชื่อจริงช่างมันเถอะ ก็ดีเนาะเป็นคนที่เรียนยาวพอๆกับคุณสายม่าน เรามาด้วยกันแล้วเราก็จะไปด้วยกันนะเป็นคู่ที่อาจารย์จำได้ แต่ถ้า คุณสายม่านจะเป็นนักต่อสู้นะต่อสู้ความยากลำบากกว่าจะมาเรียนได้แต่โดยส่วนตัวจะเป็นคนที่เรียนง่ายๆสบายๆไม่รีบประเภทเรียนแล้วไม่รีบไม่รีบร้อนแล้วก็ได้เจอเพื่อนหลายรุ่นพบกันหลายคนก็
ครับ ครับ
เป็นประสบการณ์ชีวิตที่ดีเนาะ แล้วจนรุ่นสุดท้ายมีพระนำก็เลยจบ
ครับ <laughs> ขอบคุณ
พระ
ขอบคุณขอบคุณ
มีพระนำพระช่วยสวดมนต์นำให้ก็เลยจบเนาะก็
ครับ ครับ ครับ
เออเป็นเป็นเป็นพลังที่ดีแต่ขณะเดียวกันต้องยอมรับว่า เพื่อนๆทุกคนเนี่ย
เรียกแล้วนะ
มีจุดดีกันกันกันหลายคนเสริมให้พวกเราเนี่ย
ครับ
ถึงแม้ไม่ได้ค่อยพูดคุยกันเท่าไหร่เนาะแต่เราก็มีรอยยิ้มให้กันและเป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะครับ
ครับ ครับขอบคุณมากขอบคุณมากนะมาต่อที่พี่ยุทธด้วยนะพี่ยุทธถือว่ามาจากเป็นตัวแทนมาจากสุราษฎร์ธานี ครับเชิญพี่ยุทธ
ครับต้องกราบนมัสการพระอาจารย์ ที่ให้ที่พักที่กินข้าวก้นบาท แล้วก็
<laughs>
หลากหลายโดยเฉพาะยานพาหนะ แต่บางครั้งเดินทางมาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี ก็มาทางรถไฟบ้าง รถทัวร์บ้างเครื่องบินบ้างแล้วแต่โอกาส แต่ที่สำเร็จได้ก็วัดอรุณเนี่ยนะครับโดยเฉพาะพระเดชพระคุณ ท่านพระอาจารย์ ก็ได้ให้ที่พักแล้วก็
ครับ
หลายอย่าง
ครับ
นะครับได้หลายอย่างต้องต้องกราบแล้วก็ครั้งที่จบครั้งนี้ได้ก็ด้วยแรงบันดาลใจ จากท่านดังด้วยนะว่าด้วยครับขอบขอบกราบนมัสการครับ
ครับขอบคุณมากพี่ยศขอบคุณมากอ่ามาที่ท่านดรเสือนะ
สั้นๆง่ายๆกระชับครับ
ครับ
หลวงพี่เนี่ยเวลาท้อเนี่ยอยู่ด้วยกันเนี่ยผมหกหกปีกว่า มองหน้าแกเห็นรอยยิ้มแกเนี่ยโอ้โหสู้ทันทีเลย
ครับ
พี่เสือว่าไงหลวงพี่ว่าไงรู้กันสักครู่นี้
โอ้ครับครับ
เจอกันได้ทุกอย่างครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากขอบคุณมากทั้งคุณดรนายนาท่านดรสายม่านท่านดรปูท่านดรวรายุทธ ท่านดรเสือซึ่งถือว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกเราทุกๆคนเป็นกัลยาณมิตรกล้าบอกได้เต็มปากว่าคือกลุ่มกัลยาณมิตรที่ที่รักกันมาอย่างยาวนานแล้วก็ร่วมกันต่อสู้มาอย่าง วิถีของนักต่อสู้ของนักการศึกษาที่จบในระดับดุษฎีบัณฑิตก็คือปริญญาเอกที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับท่านหลายๆคนได้ขอบคุณมากในโอกาสที่ท่านอาจารย์หยิบยื่นให้ขอบคุณมากในหลักสูตรที่ พัฒนาพวกเราทุกคนขอบคุณพี่น้องทุกคนขอบคุณเพื่อนทุกคนที่มางานและไม่ได้มางานที่เป็นแรงบันดาลใจให้พวกเราทุกคนขอบคุณมาก